เนิร์ดรีวิว
ควิกรีวิวเลยไวๆกับเนด้านะครับ วันนี้หลายๆคนเห็นปกแล้วก็คงจะให้ความสนใจว่า เฮ้ย ดูด้วยเหรอ ฮะ ก็ดูเพราะว่าเราก็ได้เห็นเสียงวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกอย่างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอินฟลูเอนเซอร์ในสายวงการภาพยนตร์หรือกระทั่งคนที่เป็นเซเลบในวงการบันเทิงก็กล่าวถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทำให้ผมก็อดไม่ได้ที่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเนาะนี่คือการรีวิวภาพยนตร์เรื่องมหาราชาใน Netflix นะครับผมซึ่งภาพยนตร์เรื่องมหาราชานะครับบอกเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับซึ่งไม่ได้เป็นมหาราชาแต่อย่างใดนะครับแต่เขาแค่มีชื่อเป็นมหาราชาเขาเป็นบุคคลธรรมดาสามัญทั่วไปครับใช้ชีวิตดำรงชีพกับการเป็นช่างตัดผมนะฮะเขามีชีวิตที่สุขสงบจนกระทั่งวันหนึ่งนะฮะอยู่ดีๆก็มีโจรขึ้นบ้านฮะแล้วสิ่งของมันก็มีการหายไปนะครับและเป็นสิ่งสำคัญมากๆซึ่งเวลาที่มหาราชานะครับขึ้นไปแจ้งความกับตำรวจสิ่งที่ตำรวจได้ยินได้ฟังก็ช็อกตาตั้งฮะนายมาบอกฉันว่าถังขยะในบ้านนายหายไปเนี่ยนะนี่แหละครับสิ่งที่มหาราชาออกตามหาถังขยะใบหนึ่งเท่านั้นเองครับแต่ถังขยะใบนี้มันมีดีอะไรและมันมีอะไรที่ทำให้มหาราชาต้องออกตามหานี่แหละคือสิ่งที่จะพาเราไปดูในมหาราชานะครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็หลายๆคนอาจจะพอพูดคุยให้คุณได้ยินผ่านหูมาแล้วว่าภาพยนตร์ที่โคตรแห่งการหักมุมหักมุมแล้วหักมุมอีกยังไม่หนำใจมึงหักมุมอีก <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมันมีหลายขยักใช้คำนี้แล้วกันผมไม่อยากบอกว่ามีกี่ขยักนะแต่เอาเป็นว่ามันมีหลายขยักที่ทำให้เราแบบว่าฮะเดี๋ยวเฮ้อและกระทั่งหยดสุดท้ายฮะได้อีกแต่มันฮะฮะฮะหลายฮะเนี่ยมันฮะยังไงเนี่ยคือผมเล่าไม่ได้จริงๆคืออยากจะให้ทุกคนไปสัมผัสไปรับประสบการณ์ความฮะนี้ด้วยตัวเองนะครับแต่ผมพูดได้เลยว่าถ้าเกิดหลายๆคนกลัวว่ามันจะเป็นการหักมุมพร่ำเพรื่อหักมุมแบบเพื่อความสาแก่ใจของคนกำกับของคนทำงานนะผมว่าไม่ใช่นะผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีการร้อยเรียงการเล่าเรื่องของเขาครับมันไม่ได้เป็น pattern แบบความคุ้นเคยของเรา ถ้าเกิดเรานึกภาพของภาพยนตร์แอคชั่น thriller suspense ที่มีกลิ่นของการสืบสวนสอบสวนเนี่ย มันก็จะมีการเล่าโอเค บางทีก็จะมีการเล่าแบบหนึ่งไปสามไปห้าไปเจ็ดอะไรด้วยนั่นแล้วแต่วิธีการของเขาหรือหนึ่ง สอง สาม สี่ตามปกติทั่วไปก็เป็นไปได้นะครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ ไทม์ไลน์มันไม่ปกติครับ แต่ไทม์ไลน์มันไม่ปกติยังไง เอาเป็นว่าคุณต้องใช้เวลา สองชั่วโมง ยี่สิบ นาทีในการตามติดตัวละครมหาราชาและบริบทเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในมหาราชาเนี่ยแหละ ตามไปเรื่อยครับ ตามไปเรื่อยครับ หลายๆครั้งคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันเล่าจุดนี้ เอ๊ะ ไอ้พวกนี้มันคือใครอะไรอย่างเงี้ย ตั้งคำถามกันไปครับ แต่สุดท้ายแล้วผมพูดได้เลยว่าเป็นภาพยนตร์ที่สามารถที่จะตอบประเด็นที่มันถูกวางเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ และสุดท้ายมันเก็บใช้ครับ และเมื่อเอามาเก็บใช้เสร็จปุ๊บ โอ้โห มันมาขยี้ด้วยนะฮะ คือเป็นภาพยนตร์ที่บอกได้เลยว่าคนทำงานนะครับ คนเขียนบท คนกำกับ คือทำงานด้วยความเข้ามือลงตัวกัน และคือสามารถ grouping ทุกๆสิ่งทุกอย่างให้มันกลายเป็นเหมาะสมในจังหวะเวลาที่มันปล่อยออกมา มันอาจจะรู้สึกว่าดูไปถึงจุดหนึ่งนะฮะ มันจะรู้สึกว่าอ๋อ มันคลี่คลายบางอย่างไป แต่มันก็จะเหลือบางอย่างที่ยังไม่คลี่คลาย และมันก็อาจจะสร้างโจทย์ใหม่ขึ้นมาอีก มันเป็นสิ่งที่หนังภาพยนตร์เรื่องนี้มันพยายามวางเงื่อนไขแบบนี้ให้เรา ให้เรารู้สึกถึงความแบบเชี่ย ต้องโฟกัสสุดๆอะสมาธิต้องมีกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆจริงๆนะฮะและขณะเดียวกันผมต้องพูดเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันสามารถหลอมผสมผสานความเป็นตลกความตลกร้ายและการกระแทกกระทั้นในมุมของระบบโครงสร้างราชการในอินเดียนะครับโดยเฉพาะวงการตำรวจซึ่งก็พูดตรงๆเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็พยายามที่จะให้เห็นสิ่งที่เป็นปัญหาในเรื่องของการฉ้อฉลการคอร์รัปชันซึ่งก็เป็นแบบสิ่งที่หลายๆที่ในประเทศละแวกนี้ก็ นะเอาเป็นว่าผมว่าเนี่ยมันคือการร้อยเรียงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแล้วมันกลายเป็นความลงตัวของการสร้างความบันเทิงกับคนดูแต่ขณะเดียวกันก็เป็นความบันเทิงที่ยิ่งดูก็ยิ่งต้องคิดตามและยิ่งคิดตามก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้คนเขียนบทคนกำกับภาพยนตร์มันซ่อนอะไรหลายๆอย่างเอาไว้ได้ดีมากๆแล้วมันปล่อยออกมาแล้วมันโอ้โหถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะฮะและขณะเดียวกันถ้าเกิดถามความรู้สึกของผมว่ามันหักมุมไปเรื่อยๆๆๆจนกระทั่งถึงจุดจบเนี่ยผมพอใจกับจุดหักมุมสุดท้ายไหม
ว้าว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยนะฮะถ้าเกิดพูดมาขนาดนี้แล้วผมคิดเห็นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยคะแนนเท่าไหร่นะครับผมให้ maharaja ไปเลยครับที่ เก้าจุดห้า เต็มสิบครับเป็นภาพยนตร์ที่มันก็อาจจะมีจุดเล็กจุดน้อยที่ผมอาจจะตะขิดตะขวงใจอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดยองค์รวมของภาพยนตร์ทั้งหมดแล้วผมพูดเลยว่านี่คือภาพยนตร์ที่กล้าเชียร์ได้เลยครับให้หลายๆคนที่อาจจะเป็นคอหนังอินเดียอยู่แล้วหรือคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามวงการหนังอินเดียสักเท่าไหร่นะฮะลองไปรับชมรับฟังและโฟกัสด้วยสมาธิของคุณเองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน maharaja ครับเมื่อช่างตัดผมตามหาถังขยะจุดสุดท้ายมันจะเจอหรือยังไงไปดูกันได้ใน Netflix ครับ